ของตัวเองไปตั้งแต่เมื่อวานนะภารกิจส่วนใหญ่เรื่องมันค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยดีเนาะ หลายๆท่านก็
ชื่อเล่นนะชื่อจริงไม่ค่อยชัดเจนเดี๋ยวต้อง
ดอนมะนาวนะคะค่ะก็เดี๋ยวทักทายในรอบต่อไปนะคะ
ค่ะดวงกมลสมใจค่ะหัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลดอนมะนาวค่ะ
ค่ะ วิชยานาคเวศค่ะ หัวหน้าสำนักปลัดอบตบางตะเถนค่ะ
ครับสวัสดีอีกครั้งนะครับผมธีรพิษนาคเวศนะครับกองสาธารณสุขอบตบางตะเถนครับ
แล้วก็ผมนายมนตรีพุทธวาสนะครับปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลบางตะเคียน แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับท่านอนุกรรมการการเลือกตั้งนะครับท่านท้องถิ่นอำเภอสองพี่น้องครับ
ขัดจังหวัดนิดนึงครับทาง วิทยากรนะครับ ก่อนอื่นผมก็ขอแนะนำตัวครับผม สันติชูเชิดครับ ประธานผู้ตรวจการเลือกตั้งจังหวัดสุพรรณบุรีวันนี้ผมมากับชุดเคลื่อนที่เร็วครับร้อยตำรวจตรีก้องเกียรติ อันนี้นะครับท่านเพิ่งได้รับคำสั่งแต่งตั้งนะครับ ให้มาปฏิบัติหน้าที่เป็นชุดเคลื่อนที่เร็วนะครับสามารถเข้าพื้นที่ของท่านท่านรับผิดชอบพื้นที่อำเภอสองพี่น้องและอำเภอบางปะมานะครับ วันนี้ท่านมีชุดทีมงานตอนนี้ลูกน้องก็ลงพื้นที่อยู่ ครับท่านได้รับคำสั่งแต่งตั้งนะครับโดยจากท่านประธานอิทธิพรบุญครองนะครับท่านประธานใหญ่ เช่นเดียวกับผมนะครับได้เป็นผู้ตรวจการเลือกตั้งโดยคำสั่งแต่งตั้งเช่นเดียวกัน ได้จับฉลากให้มารับผิดชอบในพื้นที่นี้ครับ แล้วก็ ท่านใดนะครับ เกษตรทั้งตำบลอันนี้เราก็อยู่ในนั้นเชื่อมั่นว่านะครับ ถ้าเราปฏิบัติหน้าที่ตามบทบาทหน้าที่ที่คำสั่งแต่งตั้งที่ท่านได้เป็น คณะกรรมการ
นับการบริโภคคาร์โบไฮเดรตนะ